อยากเล็ก
ค่ะจ้ะ ใช่ น่ารักอ่ะ จ้ะ มันผูกไปวันเกิดน้อง
อยากตรงฉากหลังให้น้อง ผมมีไอ้นี่ยืนยืนแล้วยืนปุ๊บ
เรียกว่าไงนะ โครงโครง
ใช่ผมมีโครงแล้ว
โอเคงั้นเยี่ยม
เอาไปยกต่อ
จัดมา แบตพร้อม เอ่อฉากหลังพร้อม
ฉากที่สวยดูฉากอะไรข้างหลัง
ใช่ใช่ backdrop สวยๆหน่อย
ไม่ดังไหม
ไม่เป็นไรทำไปเรื่อย
ให้ทุกฉากเลย ไลฟ์ตัวตน ซ้อมเลยทุกฉากเลย
ๆไม่ไลฟ์ ไม่ไม่ไลฟ์ตัวตนหรอก มาเลยเลยมาเลย โอเคโอเคแม่แบ่งกันโอเค เออคุณพ่อครับคุณพ่อครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับโอเค เดี๋ยววันเกิดไปอะดังนะ อืมจริงเดี๋ยวน้องเช็คชื่อเลย
น้องรู้จักรู้จักผมเลย
พยายามไปยืนอยู่พี่พี่ยูหมูกรอบอะ บอกให้เปลี่ยนชื่อเป็นยูหมูกรอบซะ
เออน่ารักจังเลยขอพูดหน่อย
เออ ได้ได้ได้พูดได้พูดได้
เออ
ฮะ แม่งเหรอ เออเห็นไหมอยู่ใกล้ผมมันเดี๋ยวดัง
เออ เป็นเออเป็นทีมงานพี่พี่กระบี่
อ่าอ่า
ยกกล้องอ่ะ
ทุกวันนี้กล้ามขึ้นแล้วเนี่ย หนัก ไหน
ช่วยดันดันพันไลค์นะครับ ยังไม่ถึงพันไลค์นะครับ อีกห้าสิบไลค์ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
เจอเจอ
พี่เจ้ามาถ่ายให้เรา ใครใครใครจะถ่ายต้นข้าวอ่ะ สวัสดีครับ มาไม่ได้ใช่มาแค่พี่แล้ว อ่าไอดอลไอดอล Love love หน่อย love love หน่อยเออ love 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 ด้วยครับอ่า โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ก่อน
เอฟ ซี
ครับไปลูก
ทุกท่านทุกคนค่ะช่างแจ๋วนะ ค่ะใช่นะ
วันนี้โตเป็นสาวแล้วผมยาวแล้วเนี่ย วันนี้โตเป็นสาวผมยาว
เอาเหรอ เร็วเร็วยาวเร็วเร็ว แต่ขัดใจ เอฟ ซี แม่แม่มากเลยบอกส่งผมสั้นด่วนเลย ใช่ไหมเห็น เอฟ ซี พ่อพ่อแม่บอกให้อยากให้น้องผมสั้นเหมือนเดิมนะครับ ห้ามไว้ผมยาวโอเคนะ
เอฟซีว่างั้นนะ
ดูเรื่อง
สวยเป็นแบบนะ
ผมยาวเนี่ยจำจำกันแทบไม่ได้นะครับ
น่ารักไหมเนี่ย
ทำผมยาวแปลกไปไม่ชินมันอะชินผมสั้นเอฟซีบอก
อะไรนะ พ่อแม่ห้ามน้องๆเป็นสาวนะครับเอาห้าม
อ่ะอีกนิดเดียวครับจะถึงพันไลค์แล้วครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ห้ามได้ใช่ไหม โอเคสตาร์ฟไปเลย นะฮะสตาร์ฟไปเป็นเด็กเลย
ฝากกดไลค์ด้วยมานาสตอรี่นะครับ
นะฮะสิบสามตลอด ดีป่ะดีนะโอเค ผมยาวนี่มันแปลกตาเนาะ เดินผ่านนี่เราเราเราจำไม่ได้เลยนะ
อ๋อเรา
ครับอีกสักช่วงแล้วกันครับผม
ตะลึงตะลึงความสวย
อ่ะตอนนี้คิวยาวเลยนะครับอ่ะผ่านไปสิบกว่านาทีนะ
เก็บภาพ
เย้
แถวยังยาวอยู่นะครับตอนนี้
เอฟ ซี น้องต้นข้าวครับขอบคุณหลายๆนะครับ ครับผม เดี๋ยวสักช่วงแล้วกันครับ
คนเยอะ
แต่ว่า คุณแม่เลือกได้ที่แล้วใช่ไหม เริ่มได้ที่แล้วตอนนี้เอาละพวกเราละ พวกเรายังไม่ได้ที่เลยครับช่วงนี้ ส่งเสียงเข้ามาพวกเราก็อุ่นใจนะฮะเพราะว่าคุณแม่ยังอยู่ เดี๋ยวผมไปฟังจังหวะสักช่วงแล้วกันนะ
โอเค ขายละ ไม่รู้อ่ะเอาไปฉากหลังแล้วกันมา โอเคอ่ะ ฉากหลังพี่แม็กจ้า
ลงนะคะช่วงนี้จะไปถ่ายรูปกับน้องก่อนนะ
เกือบไม่ได้ก็ได้อยู่ แมงกะบี้ก็ให้เงินส่วนตัวห้าร้อยนะครับทุกคน
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศวันนี้ครับถ่ายรูปกับ เอฟ ซีที่ลานผู้แค
มี ผีเสื้อปีกเขียวนะครับ มาลายสามพันจัดไปนะครับ เดี๋ยวฝากเซฟโซนทำให้นะครับ
พรุ่งนี้เจอกันเด้อจ้านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวทำพวงมาลัยไปเองนะป้าแจงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ลูกขาพรุ่งนี้เจอกันนะลูกขา
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ใจบดีนะลูกเสียงแหบไหม
เดินทางปลอดภัยนะ
<laughs> ไม่มันตัวเนาะ เออไม่มันก็จะ
<laughs> พรุ่งนี้ผมผมสั้นได้ไหม แม่แม่บอกขอผมสั้น
แม่อยากได้ผมสั้นวะลูก อ่าแม่แม่ฟังหนูว่าเหตุผลนะคะ
เอาเอางั้นเหรอ อ่ะก็แล้วแต่น้องต้นข้าวอะนะ
แม่แม่เขาได้ผมสั้นเหมือนเดิมอ่ะ
แต่แม่แม่อยากให้ผมสั้นมากเลยอะมันแปลกตา
ผมสั้นนะผมสั้นนะ
แล้วแล้วแต่น้องข้าวก็แล้วกันตัดสินใจเอา <laughs>
เออ ถ้าแม่แม่ฟังหนูนะคะ หนูก็อยากผมยาวนะ
โอเคกลับไปอ่านคอมเมนต์นะ โอเค อ่าอ่า
เออ
แม่แม่ไม่อยากให้เป็นสาว โอเคนะ สตาฟเด็กเอาไว้เลยนะ
ว่าอยากป้าแจงอ่ะหนูกับป้าแจงอ่ะพิมพ์เดียวกัน
<laughs> เออ
เออเอฟ
อ่ะพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ซีบอก
พักก่อนกัน
ค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยจ้า
เดินทางปลอดภัยพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยวก็ตามไปนะคะแอดยาไปอยู่พรุ่งนี้
อ่า
หนูน่ารักเอามาอยู่
เอาถ่ายเลยครับอย่างนี้เลยครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะพี่แต๋วค่ะ
ก็พรุ่งนี้วันเกิดน้อง ต้นข้าวนะครับเชิญชวน เอฟ ซี ไปร่วมงานเนาะ
อ่าเอฟใจเย็นนะ ก็แม่พี่ไม่ได้คุยกับน้องนะเรื่องผมเดี๋ยวน้องตัดสินใจให้นะ
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยจ้า
ว่าจะ ว่าจะสั้นหรือจะยาว จริงน้องอยากไว้ไว้ยาวนั่นแหละ แต่ว่าพ่อพ่อแม่บอกอยากไว้สั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องเลยสั้นหรือยาวนะฮะ
แถวว่า
เราไปส่งเลยเราไปส่งเลยเย้ ตามไปตามไป
เนาะสบายสบายวันนี้เสียงแหบอ่ะเจ้า
แล้ว กำลังใจเต็มล้นครับเดินทางกลับแล้ว กลับแล้ว
ทางยามถึงวัน สาวพรุ่งนี้ แม่แม่บอกว่า
อ่านี่ครับ พรุ่งนี้วันเกิดนะครับ ก็รอดูบรรยากาศเป็นยังไงเนาะ อ่ะตอนนี้น้องข้าวก็กลับไปพักผ่อนบนรถแล้วนะครับ
ใจน้องจริงๆต้องเข้าใจน้องอ่ะวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นอ่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
อยากให้ผมยาวอ่ะแม่อยากสวยอยากสาวอ่ะนะเราก็เข้าใจเด็กวัยรุ่นนะนะ เชื่อว่าทุกคนน่ะเคยผ่านวัยรุ่นกันมาก่อนนะครับ น้องอยู่ในช่วงของรอยต่อวัยเด็กกับวัยรุ่นวัยสาวมันจะเป็นช่วงที่แบบเริ่มพัฒนาร่างกาย เพราะฉะนั้นหลังรถตู้มีอะไร หลังรถตู้มีอะไรอาจารย์หอมีอะไรหลังรถตู้ อ๋อ
อ่ากลับแล้วนะครับอ่าพรุ่งนี้เจอกันที่กาญจนบุรีนะครับ ที่ท่าม่วงนะ
มาตรงนั้นอ่ะ
งานวันเกิดน้องข้าวฟ่างเอา <laughs> น้องต้นข้าว <laughs> เออ พรุ่งนี้นะครับ ไปรอติดตามกัน คุณพระบอส เจริญพรครับโยมครับ โยมนะครับ พระบอสครับผม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ วันเกิด
คุณ
คุยแล้วพรุ่งนี้วันเกิดเป็นวันเกิดนั่นแหละ ฮะ
คุณสมปองเดินทางปลอดภัยนะครับ
ใจเย็น
คุณ
อย่าโตเกิน
เทพธิดาลูกทุ่ง น้องต้นข้าวสุปริยาสุ ประกายคนลูกทุ่งกลับมาอีกครั้งนะครับ ผมสั้นน่ารักกว่านะหนูต้นข้าวแต่ก็ตามใจหนูนะ <laughs> ครับผมพรุ่งนี้จะเป็นสาว
พรุ่งนี้ทุกคนอลังการกับงานวันเกิดนะครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะถ่ายหน้างานให้รับชมกัน
มินิคอนเสิร์ต สิบสาม นะครับ อายุ สิบสาม ปีเนาะ
วันนี้แมงกะบี้
เออ
เดินทางกลับท่าม่วงนะจ๊ะ นะครับผม
กลับแล้ว
บายบาย
ถ้าคุณมานาไปถ่ายวันเกิดน้องพรุ่งนี้ผมจะสนับสนุนค่าน้ำมันครับ
อ้าวลงแล้วเหรอ โอเค
โอ้ไปครับไป คุณสมปองไปไปไป <laughs> รอดูไลฟ์สดได้ไปแน่นอน ไปแล้ว